สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
คำถามแรกสำหรับวันนี้นะครับ เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ ผมรบกวนถามหน่อยครับ ผมเข้าร่วมแคมเปญมาเรื่อยๆ ราคามันก็ลดลงเรื่อยๆ เลยครับนะฮะพอมีวิธีที่ทำให้เข้าร่วม แต่ราคาสินค้าเนี่ยยังลดไม่มากไหมครับ ตอนนี้นะครับจาก แปดสิบ บาท เข้า flash sale ล่าสุดเหลือ ห้าสิบ กว่าบาท ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมียอดใช่ไหมมียอดขายแบบกำไรเออยอดขายยังมีแต่กำไรมันจะไม่ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าร่วมแคมเปญไปเรื่อยๆเนี่ยราคามันจะลดลงลดลงลดลงเพราะว่าเวลาแคมเปญใหญ่ๆนะครับหรือแคมเปญที่เราเคยลดราคามาแล้วเนี่ยนะครับระบบ Lazada เขาจะบอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยคุณต้องลดลงไปอีกนะครับให้ถูกกว่าในรอบ หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันที่ผ่านมา อันนี้เนี่ยมีทางแก้ได้แค่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือปั้นสินค้าใหม่นะครับ ก็คือลงสินค้าใหม่แล้วปั้นใหม่ขึ้นมาเลยแล้วค่อยไปส่งเข้า flash sale ถ้าสินค้าตัวนั้นน่ะมันมียอดขายดีอยู่แล้วนะครับ ก็ลงสินค้าใหม่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรายละเอียดนะครับ เปลี่ยนชื่อสินค้า สอง ไอสินค้าตัวเดิมนี่แหละ หยุดการลงสินค้าอ่าโทษนะ หยุดการเข้าร่วม flash sale หรือแคมเปญสัก สาม เดือนนะครับ ราคาก็จะกลับมาปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็เท่าที่สามารถจะแนะนำได้นะครับ นี่คือคำถามแรกนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะครับคำถามที่สองนะครับ แคมเปญ เก้า บาทดีไหม เพิ่งเคยเจอครับ กลัวเอาสินค้าลงแล้วปรับลงไปเหลือ เก้า บาท อ่ะ ไปดูนะครับ ตัวไหนคือแคมเปญ เก้า บาท ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เป็นตัวนี้ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นแคมเปญที่อยู่ยงคงกระพัน ก็คือหมายความว่าเป็นแคมเปญที่ถ้าใส่เข้าไปแล้วคุณต้องลดราคาหนึ่งให้เหลือ หนึ่งถึงเก้า บาทตลอดเวลานะครับ ข้อดีของแคมเปญนี้ก็คือคุณได้ traffic นะครับ ได้ยอดขายแน่นอน แต่ไหวไหม คำถามคือไหวไหม เก้า บาท สินค้าคุณจะขาย คือถ้าต้นทุนบาทเดียวขาย เก้า บาทนี้ อันนี้โอเคนะครับ คุณขายไปเลยครับ เป็นผ่านออเดอร์ แต่ถ้านะครับสินค้าเนี่ยนะครับ ราคาไม่ไม่ได้อะแล้วคือ คือมัน เก้า บาทเองมันก็ขาดทุนอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน หลายๆร้านค้าเขาใช้ตัวนี้เนี่ยอาจจะแบบซอยสินค้าเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะฮะ แล้วก็มาเข้าเพื่อเอา traffic เพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าไม่ควรจ่ายค่าส่ง นะครับอ่ะก็ลองดูก็แล้วกันนะครับอันนี้คือเหลือเก้าบาทแน่ๆนะครับแต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวนี้ปั๊บจะเห็นว่าสีต่างกันเขาบอกว่าให้คุณลดราคานะครับคือตั้งแต่เก้าบาทถึงสองร้อยบาทนะครับหมายความว่าคุณจะไม่ต้องลดถึงเก้าลดเอ่อเหลือแค่เก้าบาทหรือต่ำกว่าเก้าบาทก็ได้แต่ว่าต้องไปเลือกสินค้าเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่สองนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ Flash Sale อีกแล้วนะครับเอ่อคำถามนะครับเกี่ยวกับ Flash Sale ของ Lazada ทำไมได้รับความเชิญ Flash Sale แล้วใส่ราคาไม่ผ่านสักทีแต่แบรนด์อื่นสินค้าชิ้นเดียวกันเขาใส่ลดไม่เยอะแต่เขาได้เข้าแคมเปญ Flash Sale อ่านะครับอันนี้ต้องแยกเป็นสองกรณีนะนะครับต้องแยกเป็นสองกรณีกรณีแรกก็คือร้านค้าเนี่ยนะครับนำเข้าส่ง Flash Sale เองอันนี้บอกได้เลยว่าตัวสล็อต Flash Sale เข้ายากถ้าส่งเองยกเว้นว่าสินค้าเราเป็นที่น่าสนใจและโดดเด่นที่สุดนะครับหรือว่าจะติดอันดับหนึ่งใน top สิบอะแล้ว traffic ดียอดขายดีอันนี้ส่งเข้าเองอาจจะได้แต่อันที่สองก็คือด้วยที่ Flash Sale slot อะมันจำกัดร้านค้ามีเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับมีเป็นหลักหมื่นล้านน่ะอ่ะแต่นะครับผู้ขายนะครับ slot flash sale เนี่ยมันมีแค่หลักร้อยมันต้องแย่งกันอยู่แล้วพอแย่งกันเกิดอะไรขึ้นครับตัว Key Account ของ Lazada เขาก็ต้องเลือกร้านที่เขาดูแลคือแต่ละหมวดอะ Key Account แต่ละหมวดเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลหมวดสินค้าต่างหมวดสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีนะครับอ่าสล็อตโควต้าอยู่เขาก็จะไปดึงอะไรที่แบบเป็นกระแสสินค้าที่แบบเด่นๆขายดีนะมาลงหรือร้านที่เขาดูแลแล้วแบบอีกอันนึงก็คือร้านที่จ่ายเงินให้กับ Lazada นะครับทำโปรโมททำไปต่างๆเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนช่วยทำเหมือนซื้อสล็อตอะแต่จริงสล็อต flash sale ไม่ได้มีขายนะแต่ว่าถ้าเป็นร้านแบรนด์ที่เขาจ่ายเงินให้กับ Lazada ทำตลาดอยู่แล้วอะเขาก็ได้สิทธิ์ตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วท่านเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่องพี่เฟรนเทลาซาด้าด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ